สร้างสรรค์โดย Air PSI เย็นเร็ว เย็นนาน เย็นล้านเปอร์เซ็นต์ กล้องเตือนภัย OCS สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ อัดแน่นเนื้อหา 30 นาทีต่อจากนี้ค่ะ กับเรื่องราวที่มันใกล้ตัวคุณเพื่อนช่างและคุณผู้ชมทุกๆท่าน ซึ่งวันนี้เนี่ยนิกเชื่อว่าหลายๆบ้านนอกจากจะติดตั้งจานดาวเทียม PSI แล้ว ก็ยังจะต้องติด Air PSI เย็นล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ และวันนี้ค่ะเราจะมาคุยรายละเอียดการเกี่ยวกับเรื่องราวของน้ำยาแอร์ที่เรามีการโฆษณากันไปเยอะแยะมากมายค่ะ
ครับผม
ว่า Air PSI เนี่ยใช้น้ำยา Air R32 R32 นี่มันคืออะไรกันแน่ แล้วน้ำยาแอร์มันมีกี่ประเภทยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะมาให้ข้อมูลในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นที่เรื่องของน้ำยาแอร์ก่อนค่ะเพราะจริงๆเนี่ยนิกก็รู้มาบ้างว่า
ครับผม เออ
ในรถยนต์ก็จะมีน้ำยาแอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ในเครื่องเย็นเช่นตู้เย็นตู้แช่ก็จะมีน้ำยาแอร์
ใน ตู้เย็น ใช่
แล้วกับแอร์บ้านเนี้ยมันแตกต่างกันไหมยังไงบ้างอะคะ
ครับผม ครับก็ถ้าเป็นแอร์ในรถยนต์แน่นอนพื้นที่มันไม่เยอะ
อือหือ
การที่ใช้น้ำยาก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแรงดันเยอะเพราะว่ามันเวลาเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของอะไรเนี่ยเขากลัวเรื่องการระเบิดเขาเลยใช้น้ำยาที่แรงดันไม่เยอะ
อ๋อ หมายถึงว่า
ในรถยนต์
น้ำยาแอร์แต่ละประเภทเนี่ยจะแยกตาม
การใช้งาน
การใช้งาน
ใช่ใช่ไม่เหมือนกัน
คือ รถยนต์กับน้ำยาแอร์ที่ใช้แอร์บ้านเนี่ยมันคนละประเภทกันถูกต้องไหมคะ
ครับผม อ่าใช่คนละเบอร์กันยิงน้ำยานี่มีเกือบเกือบ100เบอร์เลยนะ
จริงเหรอ
เยอะมากถ้าเกิดว่าเราไปศึกษาไปดูนะครับแต่ว่าในเมืองไทยมีไม่กี่เบอร์ที่ใช้ไม่ต้องตกใจนะไม่ใช่เป็นร้อยร้อยเบอร์เอ้าตายแล้วแอร์เบอร์อะไรไม่กี่เบอร์เองมี3เบอร์เองที่ใช้งานกันหลักๆครับผม
เหรอ อืม <laughs> ใช่ อ๋อแต่คือเข้าใจก่อนว่าน้ำยาแอร์เนี่ยจะแยกตามประเภทการใช้งาน
ครับ ใช่
คือไม่ใช่ว่าจะเอาน้ำยาแอร์บ้านไปเติมน้ำยาแอร์รถยนต์แบบเนี้ยใช้ไม่ได้นะคะเพราะเขาแตกต่างกัน
รถยนต์อืมใช่ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็น้ำยาแอร์ในตู้เย็นก็จะแตกต่างจากน้ำยาแอร์ที่ใช้ในแอร์บ้านด้วยนะคะอันนี้ให้ทำความเข้าใจกันแบบนี้
ตู้เย็น ใช่ใช่
ทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับน้ำยาแอร์ที่ใช้ในแอร์บ้านค่ะพี่เล็ก
ถูกต้องถูกต้อง
ว่ามันมีกี่ประเภทกี่เบอร์ยังไงหรือว่าข้อดีข้อเสียมันแตกต่างกันยังไงบ้างค่ะ
ครับผมก็แอร์บ้านเนี่ยคือเมื่อ20-30 ปีที่แล้วเนี่ยก็มีน้ำยาแอร์ที่เรียกว่าเป็น
อืม
เบอร์ R22
R22
ซึ่ง R22 เนี่ยใช้กันมานานมากแล้ว
อือฮึ
ทีนี้ในส่วนของการที่เขาเนี่ยยังใช้อยู่จนถึงปัจจุบันก็เพิ่งเลิกเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าเพิ่งเลิกที่จะใช้
ค่ะ อ้าวเหรอ
ณปีนี้นี่เองเป็นปีแรกเลย
2017เนี่ยนะเพิ่งเลิกใช้
ใช่ 2017 เพิ่งเลิกใช้
ใช้มา20กว่าปีแล้วสำหรับเบอร์นี้
20-30 ปีแล้วใช่ฉะนั้นเนี่ยคือทำไมเขาถึงเลิกแล้วก็มีเบอร์ใหม่มาแทนซึ่งเป็นน้ำยาที่แตกต่างขึ้นมาแต่เป็นลูกผสมซึ่งอยู่ระหว่างกลางก็เรียกว่าน้ำยา
อืม ค่ะ อะฮะ อือฮึ อืม
R410A
R410A
ใช่แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือมีการพัฒนาล่าสุดก็เป็น
อืม
R32 ซึ่งPSI เลือกใช้ตัวเนี่ยเป็นหลัก
อ๋องั้นแปลว่าน้ำยาแอร์สำหรับที่ใช้ในแอร์บ้านทั่วๆไปจะมีอยู่3รุ่นสำหรับประเทศไทย
ครับผม ใช่
R22 R410A แล้วก็ R32 ตัวล่าสุดทีนี้อยากรู้รายละเอียดที่มันแตกต่างกันค่ะว่าระหว่าง3ตัวเนี้ย
ใช่ ครับผม อืม
ทำไมเขาถึงจะต้องเลิกใช้ R22 เพราะอะไรเกิดอะไรขึ้น
โอเค R22 เนี่ยคือโดยมวลรวมนะดีหมดเลย เพราะว่าเขาเนี่ยพัฒนามาจนราคาถูกแล้ว
อืม อา
เพราะใช้เยอะใช่ไหมครับ ราคาก็ไม่แพง
ค่ะ อืม
มาถึงเรื่องของแรงดันอีก แรงดันน้ำยา R22 เนี่ย
ค่ะ
มันไม่สูงมาก มันอยู่ประมาณ 70ถึง100
อือฮึ
ปอนด์มันมี P หรือว่า PSI หน่วยของมันนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งถือว่าไม่ได้สูงมาก ก็คนก็ชอบในเรื่องนี้ว่ามัน
ค่ะ
ไม่มีแรงดันที่เยอะทำให้
อืม
อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็คือ
ปลอดภัยด้วย ใช้งานได้ยาวนาน
มันไม่ต้องหนามาก เช่นทองแดงหรือว่าวัสดุที่มาใช้ไม่ต้องหนามากก็ทนไหว
อืมอือฮึ ค่ะ
เพราะแรงดันมันไม่เยอะ
อืม
เขาก็เลยเลือกใช้ตัวนี้มา
ค่ะ
20-30 ปี แต่วันหนึ่งก็คือโลกเรามันมีการเปลี่ยนแปลงว่า
อืม ค่ะ
อากาศมันร้อนขึ้น
ใช่
โดยเขามาดูน้ำยาตัวนี้มันมีค่าทำลายโลกเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม อ๋อ
ทำลายโลกค่อนข้างเยอะ
พวกสภาวะเรือนกระจก global warming อะไรทั้งหลายแหล่อืม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ก็เลยมีผลว่าเขาก็เลยมีการลงพันธสัญญา
อ๋อ
ว่าจะทำการลดน้ำยาตรงนี้ลงเพื่อไม่ให้ใช้เยอะจริงๆเขาลดมาทุกปีนะแต่ปีนี้เป็นปีที่ระงับไม่ใช่ลดแล้ว
อ๋อ ค่ะ คือไม่ให้ใช้เลย
ไม่ให้ใช้เลย
บริษัทแอร์ที่จะผลิตแอร์เนี่ย
ไม่ได้
ไม่ใช้น้ำยาตัวนี้เลยอืม
ใช่แต่สามารถเอามา service ได้ หมายถึงว่าคนที่ติดแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจนะไม่ใช่ว่า
อ๋อ เออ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  กำลังจะถามต่อเลย
คือสิ่งที่เขาห้ามเนี่ยคือห้ามผลิตห้ามผลิตคือหยุดที่โรงงาน
อืม
แต่ไม่ได้หยุดในเรื่องของการใช้งานหมายถึงว่าใครที่แอร์เสียแอร์มีปัญหาน้ำยารั่วซ่อมได้ไม่มีปัญหาแต่เพียงแต่ว่าไอ้ตัวน้ำยาเขาจะจำกัดการนำเข้า
ค่ะ อื ม ค่ะ อ๋อ
ไม่ให้เอาเข้ามาเยอะละเอาเข้ามาเท่าที่จะซ่อมแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ อ๋อเอาถ้าอย่างนี้คนที่ใช้แอร์รุ่นเก่าอะนะคะที่เติมน้ำยา
ครับผม
R22 เนี่ยนะคะคุณก็คือมันจะมีทางเลือก
ใช่ มีทางเลือ
<laughs> คือ
ก
คือติดตั้งแอร์ใหม่
ยังไง <laughs> อ๋อ
<laughs> ที่เป็นน้ำยาแอร์32
อ่า
หรือไม่ก็ใช้น้ำยาตัวนี้แหละเข้ามา
ซ่อม
แต่ก็อาจจะแบบแพงหน่อยไหมหรือว่าหายากหน่อยไหมอันนี้ก็ต้องติดต่อช่างดู
อืมใช่ ก็เริ่มแพงขึ้น
อืมใช่ไหม
เริ่มแพงขึ้นเพราะว่าพอมีการจำกัดการนำเข้าใช่ไหม่โควต้ามันก็มีทีนี้เขาเอาเข้ามาเนี่ยก็จะไม่เยอะละ
ใช อืม ถูกต้อง อ่า
ก็จะไว้สำหรับ service เท่านั้นอืมครับผม
ค่ะ อ่ะก็อันนี้ไปฝากพิจารณาส่วนอีกหนึ่งรุ่นต่อมาของน้ำยาแอร์ก็คือ R410A
ครับผมตัว R410A เนี่ยมีการพัฒนามาจาก R22
อือฮึ
แต่มีการเปลี่ยนตัวน้ำยาเลยนะก็คือไม่มีส่วนผสมของ
อืม
R22 เลยก็จะเป็น R125 ซึ่งเป็นน้ำยาสารทำความเย็นตัวหนึ่งกับน้ำยา
อ๋อ ค่ะ
R32 ซึ่งที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยยิงเป็นส่วนผสมหนึ่งที่อยู่ใน R410A
อืม ค่ะ
อย่างละ 50% อย่างละครึ่งครึ่ง R125 กับ
ครึ่งครึ่งเลยอืม
R32 ผสมกัน
แล้วทำไมเขาตั้งชื่อเป็น 410A เนี่ยหนูงงมากเลยเนี่ย
ก็มัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> โอเค
<laughs> เอาเป็นว่าก็ไปศึกษาต่อ
จ้ะ
เอาเป็นว่าถ้าเบอร์นี้เนี่ยท่านเห็นเนี่ยก็คือเป็น R410A นะครับก็จะมีน้ำยาอยู่2ตัวแล้วกัน2ตัวอยู่
อื ม
ในตัวเดียวกัน
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการที่จะ พูดถึงว่าในเรื่องการทำความเย็นนะครับ
ค่ะ
เขาทำได้ดีขึ้น
อ้าว
คือก่อนหน้าเนี่ย R22 เนี่ยสมมุติว่าตีว่า 100% ความเย็น
ค่ะ
100% เท่านี้หนาวแล้ว
อืม
R410A เนี่ยทำความเย็นได้สูงขึ้นอีก 40%
โอ้ว้าวดีกว่าเดิม
40% ก็ถือว่าดีใช่ไหมก็เป็นการคิดค้นขึ้นมาใหม่เป็นการลูกผสมแต่ว่าปัญหาของมันก็คือว่าเวลามันมีการรั่วเนี่ย
อืม ค่ะ อ่าฮะ
เขาไม่รู้ว่าไอ้น้ำยา R125 หรือ R32 มันรั่วหายไปไง
อ่าฮะ อ้าว
ในอากาศเวลารั่ว
ใช่ไหมเพราะว่าคือ50-50ใช่ไหมคะ
<laughs> ถูกต้อง
แต่พอเวลารั่วเนี่ยอ้าว
ไม่รู้ตัวไหน
แล้วยังไงยังไงคะคือหนูก็งง
แล้ว <laughs> สมมติว่าในตัวแอร์มี 50-50
ค่ะ
แล้วถ้ารั่วเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนรั่ว
ควรจะเติมอะไรเข้าไป
ใช่ควรจะเติมอะไรเยอะอะไรน้อยสัดส่วนเราก็ไม่รู้
เออค่ะ
ทีนี้
อุยตายแล้วเครียดอ่ะ <laughs> เพื่อนช่าง
พอไม่รู้เนี่ยโรงงานหรือแม้กระทั่งผู้ผลิต เขาก็บอกว่าถ้างั้นคุณไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะ
คุณก็ถ่ายทิ้งให้หมดเลย ต้องเอาน้ำยาทิ้ง
อุ้ยสิ้นเปลืองมาก
การทิ้งน้ำยาหมายความว่าท่านต้องทำให้โลกร้อนขึ้น
ใช่
เพราะว่ามันต้องสู่สภาวะบรรยากาศโลกแน่นอนอันนี้มีผลแน่นอนดังนั้น
อืม ค่ะ
R410A เนี่ยก็เลยทำให้เติมน้ำยาไม่ได้เขาบอกงี้เลยนะเติมไม่ได้
อ๋อ
ถ้าเติมเนี่ยคุณต้องถ่ายทิ้งให้หมด
ค่ะ
แล้วคุณค่อยเติมเข้ามาใหม่
โอ้โห คือเหมือนว่ามีข้อดีที่มาแก้ไข R22 ก่อนหน้านี้
เย็นขึ้น
เย็นขึ้นเร็วขึ้นคุณภาพดีขึ้น
ใช่
แต่ก็มีข้อเสียที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่
ใครจะไปนั่งแบบว่าพิจารณาว่าน้ำยาตัวไหนมันหายไปใช่ไหมมันรั่วออกไปแล้วจะเติมยังไง
ไม่รู้ไง ใช่ใช่
แล้วถ้าสมมุติว่าจะต้องถ่ายน้ำยาทิ้งเลยทุกครั้งที่มีการเติมเนี่ยนะคะ
ถูกต้อง ใช่ ครับ
คือโลกร้อนขึ้นแน่นอนอ่ะ
แน่นอนอันแรกเลย
คือน้ำยามันกระจายออกมาแบบเยอะมาก แล้วก็สองคือสิ้นเปลืองอ่ะ
ใช่ ใช่
โอ้โห ปัญหาตรงนี้นี่คือแบบมันก็ยากเกินแก้ไขนะคะ
อ่าใช่
และนี่คือข้อเสียของเจ้าน้ำยาแอร์ R410A แต่นี่ก็ยังเห็นหลายบ้านรวมถึง
ครับ อ่าอ่าอ่า
หลายโรงแรมเขาใช้นะคะพี่เล็ก
ยังใช้เพราะว่าอย่างนี้คือน้ำยา R40A เนี่ยก็ใช้มา6ปี
อืม
การที่แอร์เนี่ยตอนนี้ปัจจุบันก็ยังเจออยู่นะเพราะว่าเขายังไม่ได้ระงับการจำหน่าย
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ปัจจุบันก็จะมี2ตัวหลักก็คือมี R40A กับ R32 รุ่นใหม่ที่ PSI ใช้เนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับตัวคู่เปรียบกัน
อ๋อ อ่าฮะ
นะครับอยู่ในตลาดมี2รุ่นนี้
อ๋อ
นะครับ
อ่ะแต่เรารู้ข้อดีและข้อเสียของเขาและสำหรับเจ้า
อ่า
R410A นะคะ เดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมารู้และลงรายละเอียดเกี่ยวกับน้ำยาแอร์ตัวใหม่ล่าสุดที่ PSI ใช้อยู่ในแอร์ PSI เย็น1,000,000%นั่นก็คือน้ำยาแอร์ R32 จะเป็นอย่างไรพักสักครู่เดียวค่ะ สร้างสรรค์โดย PSI ชัด1,000,000%กล่องโอไฟให้คุณมากกว่าการดูทีวี กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะยังคงอัดแน่นอยู่กับเรื่องราวของน้ำยาแอร์ค่ะเทปนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นประโยชน์มากสำหรับคุณเพื่อนช่างรวมถึงคุณผู้ชมนะที่กำลังจะติดตั้งแอร์เพราะว่าบางทีเนี่ยคือเราไม่ได้หาข้อมูลก่อนนะพี่เล็ก
อ่าใช่
ในฐานะของผู้บริโภคนะคะ
ส่วนใหญ่ดูราคา
ใช่ <laughs> ถูกต้องนะคะ
<laughs> ราคาก่อน
คือดูราคาเท่านั้นจบ
<laughs> ใช่ใช่
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพอจะมีข้อมูลศึกษาบ้างรู้ไว้บ้างเนี่ย
อืม อ่าใช่ ครับ
เราก็จะได้คุยสอบถาม
ใช่ใช่
แล้วก็จะได้มั่นใจได้ว่าเราได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราแล้วแบบนั้นไงแล้วก็จะมีความภาคภูมิใจ
ต้องใช่ใช่ <laughs>
นะคะอ่ะเบรกที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงน้ำยาแอร์ที่เราใช้มาก่อนหน้านี้
เออ
20-30 ปีนะคะตัวแรกก็คือ R22 ตอนนี้ปีนี้นะคะ 2017 เนี่ยเขาเลิกใช้แล้วนะคะหยุดการใช้งานตั้งแต่โรงงานผลิตนะคะจะไม่มีน้ำยาแอร์
ใช่
R22 แล้วนะคะแต่สำหรับใครที่ยังใช้อยู่นะคะติดอยู่ที่บ้านก็จะมีการ service บ้างนะคะแต่จำกัดการนำเข้าและการใช้งานแน่นอนถัดมาก็คือน้ำยาแอร์รุ่น
ถูกต้อง
410A นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยรวมถึงคนที่ติดตั้งแอร์ก่อนหน้านี้ก็จะใช้เป็นรุ่นนี้แหละค่ะ
ครับ ใช่
R410A นะคะแต่ สำหรับบ้านไหนที่ติดตั้งแอร์ตั้งแต่ PSI ออกแอร์ PSI มานะคะ
เออ
คุณก็จะได้แอร์เป็นรุ่นน้ำยาแอร์ R32
ใช่
แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยพี่เล็กบอกว่าลืมพูดไปนิดนึงสำหรับ
ครับผม
R410A ก็คือเรื่องของการเติมน้ำยาถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่คือ 410A นอกจากที่เมื่อกี้ค้างไว้ว่าก็คือในเรื่องการถ่ายน้ำยาทิ้งแล้ว
อืม
พอช่างจะเติมเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่ช่างจะต้องทำก็คือเนื่องจากมันมีน้ำยาอยู่2ส่วน
ค่ะ
ผสมกันในนั้นแหละ
อืม
ซึ่ง โดยหลักการเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันคลุกกันหรือยังข้างในมันอยู่50-50แต่มันอาจจะแยกชั้นกันเพราะว่ามันคนละ
อืม เหมือนอารมณ์น้ำกับน้ำมันเงี้ยเหรอ
เออ คล้ายๆอย่างนั้นมันแยก
เหมือนเราจะต้องตีให้มันคลุกกันเหรอคะ
ถูกต้องทีนี้การเติมก็คือต้องคลุกไปคลุกมาเนี่ยสักระยะหนึ่ง
เดี๋ยวนะ ไอ้ถังแก๊สถังแอร์เนี่ยนะเราต้องมานั่งคลุกเหรอเราต้องมานั่งหมุนเหรอคะ
ถังแอร์ ใช่เขาเรียกว่าคว่ำถัง
อ๋อฮะ
คลุกขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงเขาเรียกว่าทางเทคนิคที่จะต้องทำ <laughs> ที่จะต้องทำให้มันเข้ากัน
นี่เขาเรียกว่าเทคนิคแล้วเหรอพี่เล็ก
เทคนิคแล้ว
<laughs> พี่เล็กสอนช่างสอนนิกเองว่าทุกอย่างมันจะต้องมีเครื่องมือวัดแต่พี่เล็กบอกว่าเฮ้ยช่างจะต้องมานั่งคลุกแบบนี้เหรอ
เออ เออ อันนี้แหละที่จะบอกว่าทำไมเราถึงไม่เลือกจะบอกว่าทำไมไม่เลือกก็เพราะว่าความลำบากก็คือเราไม่รู้ว่าเวลาเราคลุกอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วน้ำยาไอ้50-50 เวลาเติมเข้าไปมัน50-50จริงไหม
อืม อื
คือเนื่องจากเราก็ศึกษาแล้วเราก็ถามกับ
ม
โรงงานที่เติมน้ำยานะเราบอกว่าเอ้าแล้วถ้าลูกค้าเราเนี่ยซึ่งเราเห็นว่าช่างดาวเทียมเราเยอะเขาจะเติมยังไงเนี่ยถ้าเราเอา410ออกมา
ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม
เขาบอกอ๋อคุณก็ต้องคลุกไปคลุกมา แล้วพอเข้ากันนะคุณก็เติมเข้าไปทีนี้เติมเข้าไปก็ถามมีคำถามอยู่ว่าเติมเข้าไปมั่นใจได้ไงว่าระหว่างคลุกเนี่ยมันจะแยกตัวแล้วมันเข้ากลายเป็น
อื ม เออหรือว่ามันกลมกล่อมกันเรียบร้อย
แล้วมันจะเข้ากัน
อ่า
50-50จริงไหมเขาบอกไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ ใช้ความรู้สึกตัดสิน
จริง <laughs> ไม่ได้ถ้าใช้อย่างนี้เราบอกช่างเราไม่ได้
อ๋อ ไม่ได
เพื่อที่จะให้ช่างเราเนี่ยเป็นหลักการเอ้าคุณทำงี้นะคลุกไปคลุกมา
้ อืม
มันไม่ได้หรอกเพราะคุณวัดยังไม่ได้เลยว่ามันจะได้ 50-50ออกมานี่แหละสาเหตุที่ไม่เลือกตัวนี้
ใช่ นี่ไง
ครับผม
นะคะทั้งที่น้ำยา AR32 เนี่ยในเรื่องของราคาอันนี้ชัดเจนมากว่ามันแพงกว่า
ใช่ แพงขึ้น
นิกยังจะถามต่อเลยว่าแล้วทำไม PSI เนี่ยต้องใช้ R32 ทั้งที่ R410A เนี่ยเขาก็ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองคือประเด็นนี้เหรอคะพี่เล็ก
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่คือประเด็นนี้เรื่องการ service พอดี PSI เนี่ยเน้นเรื่องการ service
อื
พอเน้นเรื่องการ service เนี่ยเราก็มองไปยันลูกค้าผู้ที่เป็นช่างเลยนะหรือผู้ใช้เลยนะว่าถ้าเกิดว่าหลังจากแอร์คือแอร์มันก็ต้องมีเสียบ้างจริงไหมต้อ่งมีรั่วบ้างต้องมีอะไรบ้างถ้าเกิดว่าลูกค้าหรือเพื่อนช่างของเราไป
ม ค่ะ อืม ใช อืม
service เนี่ยถ้าทำงานยากเนี่ยเราไม่เอา
โอ
อันนี้คือ้ เป็นหัวใจหลักเลยนะที่เราจะไม่เลือกครับผม
ค่ะ อื
อ่า
PSI ก็เลยเลือกที่ดีที่สุดค่ะ ให้กับคุณผู้ชมนะคะ ให้กับผู้บริโภคทุกๆท่าน ในน้ำยาแอร์ R32 ซึ่งพี่เล็กขอลงรายละเอียดหน่อยค่ะว่าข้อดีของเขาคืออะไรบ้าง
ครับผม อันแรกเลยก็คือน้ำยา R32 เนี่ยมีการตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วว่ามีการทำความเย็นได้เร็วที่สุด
ว้าว
ก็คือถ้าเทียบกับ R22 นะครับ
อือฮะ
มันจะเร็วขึ้นอีก60%
โอ้โห
อีก 60%ซึ่งหมายความว่า จะเย็นได้ดีกว่า R410 แน่นอน
หมายถึงว่าในช่วงระยะเวลาเท่ากันสมมุติขนาดแอร์เนี่ยเราติดแอร์เนี่ย2ตัวเปรียบเทียบกันเลยนะคะ
ใช่ ครับ
เข้าไปปั๊บเนี่ยคือแอร์ R32 เนี่ยคือจะเย็นเร็วกว่าแน่นอน
ใช่ใช่เย็นเร็วกว่า
เอ้ยย่อ
ครับผม ทีนี้พอเย็นเร็วกว่าไม่ใช่ตัวเลือกแรกนะเพราะว่าเราต้องการประสิทธิภาพและการ
อืม
service ในระยะยาว
อื
ตัว R32 เนี่ยมันเป็นน้ำยาเชิงเดี่ยว
ม ค่ะ
คือมีตัวเดียวเลย
อือฮะ
ไม่ต้องมาคลุกไปคลุกมา <laughs> นะครับ
ไม่เหมือน 410 ไงเออ
ไม่เหมือนฉะนั้นเนี่ยพอเราคิดถึงเรื่องการ service แน่นอนถ้ามันรั่วหรือเกิดอะไรขึ้นก็ตามจริงๆถ้ารั่วนะหมายถึงว่าถ้ารั่วถ้าน้ำยาหายไปนะครับพร่องลงนะอันนี้บอกผู้ใช้ด้วยเพราะผู้ใช้เนี่ยโดนหลอกเยอะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
บอกว่าแอร์เนี่ยมันต้องเติมน้ำยาทุกปี
ใช่
ถ้า
ซึ่ง
ซึ่งจริงๆแล้วไม่จริง
อืม
การเติมน้ำยาเนี่ยมันเกิดจากการรั่ว
ค่ะ
ซึ่งรั่วนี่แสดงว่าติดตั้งไม่ดี
ใช่
การติดตั้งเลยนะครับผลของมันก็คือถ้ารั่วแต่ถ้าเกิดว่าน้ำยาไม่รั่วเลยนะ
อืม อือฮึ
คุณใช้ไปเลย10ปี
10 ปี
10ปีก็ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติม
เย็นสบาย ว้าว
ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับน้ำยาเลย
อ๋อ
นะครับฉะนั้นเนี่ยพอเราคิดถึงการที่จะไป service เนี่ยถ้าลูกค้าสมมติลูกค้าบอกว่าน้ำยาสมมติเราไปเช็คนะน้ำยาพร่องเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
แสดงว่าจริงๆช่างต้องซ่อมอยู่แล้วล่ะ
อือฮึ
เพียงแต่ว่าวันนี้สมมติคืนนี้เขาจะนอนเนี่ยมันนอนไม่ได้เพราะมันร้อน
ค่ะเออเออมันร้อนต้องเปิดแอร์
ขอเติมสักหน่อยเถอะให้มันใช้งานได้ก่อน
เออ ค่ะ
อย่างเงี้ยช่างก็คือไปเติมได้เลยโดยไม่ต้องคลุกไปคลุกมาก็เติมให้ลูกค้าใช้ก่อนแล้ววันหลังค่อยนัดว่าอ๋อเดี๋ยวพี่เดี๋ยวจะมาซ่อมอีกทีหนึ่งก็ว่าไป
อ๋อ อ๋อ
มันก็จะได้สะดวกนะครับฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าก็ต้องเข้าใจด้วยว่าแอร์ถ้าท่านจะต้องเติมน้ำยาบ่อยๆแสดงว่าไม่ได้แล้วมีปัญหาแน่นอนครับผม
อันนั้นผิดปกตินะคะยิ่งถ้าเป็นแอร์
ใช่ใช่
PSI นะเย็นเร็วเราบอกไปแล้ว
อ่า
เย็นนานนี่
ใช่
เย็น1,000,000%แน่ตามคอนเซปต์เขานะคะฉะนั้นถ้าเพื่อนช่าง
อืม
PSI นะที่เป็นช่างมาตรฐานแล้วไปบอกว่าเนี่ยแอร์มันจะต้องเติมน้ำยาคุณผู้ชมขาคุณผู้บริโภคขาจะต้องตั้งข้อสงสัยก่อนเลยว่าช่างคนนี้นี่เชื่อใจได้หรือเปล่าเนี่ยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพี่เล็กโดยผู้เชี่ยวชาญของเราเนี่ยฝ่ายวิจัยและพัฒนาเนี่ยได้บอกมาแล้วว่าถ้าคุณมีการติดตั้งที่ดีเยี่ยมนะคะโดยช่างแอร์มาตรฐาน
อืม ใช่
PSI เนี่ยในรอบ1ปีไม่จำเป็นต้องเติมน้ำยาแอร์เลย
ใช่ไม่ต้องเติมเลยครับผม
อ่ะแล้วมีข้ออื่นอีกไหม
ก็คือเรื่องของเนื่องจากมันทำความเย็นได้เร็วขึ้น
อืม
60% ฉะนั้นเนี่ยตัวแอร์ไม่จำเป็นต้องใหญ่ มันก็จะเล็กลงอีก
อ๋อ
30% ก็คือตัวคอยเย็นเล็กลงคอยเย็นก็คือตัวที่อยู่ในห้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็คอยร้อนก็เล็กลงอีก 30%
แต่ในประสิทธิภาพที่มันเทียบเท่าหรือว่าเท่าเดิมเลยโอ้โหถ้าอย่างนั้นต่อไปนี้เพื่อนช่างมาตรฐานของเราเนี่ยไปติดตั้งแอร์คนเดียวยังได้เลย
เทียบเท่า ใช่ใช่ ก็ง่ายขึ้นเพราะว่าน้ำหนักก็จะลดลงเช่นกันครับผม
โอ้โห ใช่ไหมใช่ไหม
ครับ
เบามากสะดวกมากติดตั้งก็ง่ายมากแบบนี้
ใช่
นะคะโหเยี่ยมมากๆเลยนะคะการใช้น้ำยาแอร์
ครับผม
R32
ครับ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญ
โอ้อันนี้สำคัญมากก็คือในเรื่องของการทำลายโลกร้อน
ใช่ที่เราคุยกันมาตั้งแต่เริ่มต้น
ตัวนี้นี่โอ้โหทำลายน้อยมาก
อ๋อ
ซึ่งจริงมันมีนะแต่มันยังน้อยมันถือว่าน้อยกว่าโน้นเนี่ยหลายเท่ามากเลย
คือถ้าเทียบกับเจ้า
นะครับ
R22 ก่อนหน้านี้นี่คนละเรื่องเลย
R22 ใช่ คนละเรื่องเลยจริงๆ R40 ก็ยังมีการทำลายโลกร้อนอยู่พอสมควรนะก็ตัว
ค่ะ ค่ะ
R32 ถือว่าเยี่ยมที่สุดนะตอนนี้
อืม
ดีที่สุดแล้วก็เป็นตัวที่ทางทั่วโลกเนี่ยยอมรับแล้วว่าตัวนี้ใช้งานได้ดีครับผม
อืม ว้าว นี่ไง PSI เลือกสิ่งที่ดีที่สุดมากๆแล้วนะคะ คือที่พูดเนี่ยไม่ได้พูดเชียร์แต่อย่างใด แต่พูดในข้อมูลข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณสามารถไปหาข้อมูลเปรียบเทียบอื่นๆได้จากอินเทอร์เน็ตจาก Google ทุกสิ่งอย่างนะคะ
ใช่ใช่ เยอะ
ว่าน้ำยาแอร์ทั้ง 3 ตัวเนี่ยมีข้อดีข้อเสียมีความแตกต่างกันอย่างไร และพอสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะถึงบางอ้อร้องอ๋อว่าอ๋อ PSI ถึงเลือกใช้น้ำยาแอร์ R32
ใช่
นะคะเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยมีส่วนไม่ว่าจะเป็นทั้งทางตรงและทางอ้อมนะคะที่คุณผู้ชมเนี่ยจะสามารถช่วยกันลดโลกร้อนได้ด้วย
ใช่
นะคะหูดีมากๆเลยแล้วมีอย่างอื่นไหมคะในเรื่องของอย่างมันแพงใช่ไหมคะพี่เล็กค่ะ
ครับผม เออใช่มันเนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ยเราจะสังเกตคือไปดูได้นะทั่วๆไปนะครับว่าแอร์พอเป็น
อืม อืม
R32 ปั๊บเนี่ยราคาจะสูงขึ้น
ใช่
เพราะว่าตัวน้ำยา R32 จริงๆถามว่ามันดีหมดไหมมันมีข้อเสียเหมือนกัน
อ่าฮะ
ก็คือในเรื่องของการที่แรงดันมันสูงกว่าชาวบ้านเขา
อ่าฮะ
พอมันสูงกว่าเนี่ยเขาก็เลยทำให้ไอตัวท่อทองแดงอะครับ
อ่า
ต้องหนาขึ้นพอหนาขึ้นแน่นอนวัสดุอะไรหนาขึ้นมันก็ต้องแพงขึ้นต้นทุนก็เลยสูงขึ้น
อ่าฮะ อ๋อ
อ่านะครับ
หมายถึงในเซตของเขาเนี่ย
ในเซตของเขาใช่
ถ้าเทียบกับ R410
R22 R410 ตัวนี้แพงที่สุด
เออ ตัวนี้จะแพงที่สุด
แพงที่สุดเพราะว่าทุกอย่างต้องใช้ของดีหมดเลย
ใช่ไง
โดยเฉพาะตัวท่อเนี่ยมันต้องใช้ตัวที่หนาคอมเพรสเซอร์สำคัญมากเลยนะคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันหนาขึ้นข้างในทนขึ้นแต
อืม อืม่
มันเป็นข้อดีกับเรานะคือเราต้องการให้ช่างเนี่ยใช้แอร์ทนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม ค่ะใช่
ตัวคอมเพรสเซอร์ทนมากเพราะว่ามันมีการปรับหลายส่วนเพื่อให้รองรับกับน้ำยาที่มีแรงดันสูงเขาก็เลยทำให้มันดีกว่าเดิม
อืม อือฮึ อ๋อ
นั้นเนี่ยหลายคนก็คือเพื่อนช่างเนี่ยบอกว่าที่ผมได้อบรมเนาะได้อบรมกับเพื่อนช่างเขาบอกว่าไอตัวเก่าเนี่ยเวลาเขาจะย้ายแอร์ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวน้ำยา R22 R410 เนี่ยเขาต้องระวังมากเลยเพราะว่าคอมเพรสเซอร์มันเสียง่าย
อืม ค่ะค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะเก็บน้ำยาไม่ดีนะครับมันน็อกเลย
ว่ะ
แต่พอเป็น R32 เนี่ยเราให้ลูกค้าเนี่ยเพื่อนช่างของเราก็คือเก็บน้ำยาด้วยนะก็คือเผื่อย้ายเผื่อ
อืมอ่าฮะอ่าฮะ
อะไรเนี่ยปรากฏว่า เนี่ยเป็น10กว่ารอบเกือบ20รอบเนี่ยไม่มีปัญหาเลย
โอ
คอมเพรสเซอร์ทนมากๆอันนี้ก็เป็นข้อดีนะในเชิง
้ โหเยี่ยม นี่เห็นไหม
ในเรื่องของเหมือนจะเป็นข้อเสียในเรื่องต้นทุนแต่เป็นข้อดีในเรื่องความทนทานได้มาแทน
อ่า อ่าฮะ แหมต้นทุนน่ะมันเป็นเรื่องของอารมณ์อะไรอ่ะของดีไม่มีถูกนะเออ
ครับ ความรู้สึกเออ เออใช่ใช่ใช่
ถ้าเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ชีวิตเรานะคะก็ต้องยอมลงทุนหน่อยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปเลือกเฉพาะโฟกัสเฉพาะราคาแต่เลือกของที่มันถูกแต่เรายังจะมาต้องแบบเสียสุขภาพจิตกับการที่จะต้องเรียกช่างหรือว่าเรียกซ่อมบ่อยๆดูแลบ่อยๆอย่างนี้มันไม่ไหวอ่ะมันไม่คุ้มค่านะคะเอาเป็นว่า
ครับผม เออ ใช่ ต้อง อืม
10 ปีต่อจากนี้ถ้าคุณติดตั้งแอร์ PSI เนี่ยนะด้วยน้ำยาแอร์ R32 แบบนี้แล้วคุณก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าคุณจะได้เย็นเร็วเย็นนานเย็น1,000,000%แน่นอนค่ะ
อืม
นี่คือข้อมูลดีๆนะคะที่เรานำมาฝากเป็นเรื่องทั่วๆไปเกี่ยวกับน้ำยาแอร์ประเภทต่างๆค่ะแล้วเทปหน้านะคะเราจะมีข้อมูลดีๆอะไรมาฝากอีกต้องติดตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ